สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องลินเด็กหญิงทอปันชุติมาสนธิอนุบาลสองทับแปดเลขที่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวว่าใคร จะชอบแต่งหน้า ถ้าใครชอบแต่งหน้าสิวจะขึ้นที่หน้า ถ้าใครไม่ชอบแต่งหน้าสิวก็จะไม่ขึ้นที่หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ เริ่มได้ ถ้าอย่างเงี้ย มันจะทำให้ผิวขาวขาว เดี๋ยวต้องขาวได้วันเดียว แต่พรุ่งนี้ลินจะถ่ายคลิปให้ดูว่ามันต้องขาวยังไง ขาวกี่วันยังไง ถ้าตกกลางคืนแล้วอ่ะเราอ่ะก็ต้องเช็ดหน้า แล้วพรุ่งนี้อ่ะเราอ่ะก็แต่งหน้า ทำให้ผิว ผิว ผิว ผิวตรงเนี้ยขาวได้อีก โอเคไหมคะ เพื่อนๆเข้าใจแล้วเปล่า ถ้าเข้าใจก็บอกมา ถ้าไม่เข้าใจก็บอกลินมาลินจะเล่าอธิบายให้ ให้ถูก โอเคไหม ถ้าไม่เข้าใจอ่ะ แต่ถ้าเข้าใจก็ดูไป แต่ถ้าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจอ่ะก็บอกลินว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ โอเคไหม โอเค ถ้าบอกว่าโอ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอเค ลินบอกว่าได้ โอเคไหม ได้เลยต้องบอกว่าโอเคทุกที ทุกคน
ไป
เฮ้ย ใครก็ไม่รู้เถียงทะเลาะกันหนูน่ะ อย่าฟังคนทะเลาะเถียงกัน อย่าฟังที่ไม่ดีคนที่ไม่ดี ต้องเล่าอธิบายให้ฟังว่าอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้น ถ้าใครมือข้างไหนทันนะไหนก็บอกมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว
เสร็จยัง
ยัง
คลิปต้องไม่ยาวเกินคนไม่อยากดูหรอกนานขนาดเนี้ย ดูดิสองนาทีสี่สิบห้าวิแล้วเนี่ย เอาแค่แค่สามไม่เกินสามนาทีแค่สองนาทีก็พอแล้ว เสร็จยัง
ยัง
ขอชงกาแฟก่อนนะ
ทาแขนด้วยก็ได้นะ ผิวก็จะขาวทุกตรง ถ้าทาถ้าทาตรงนี้ด้วยอ่ะยิ่งขาวไปกันใหญ่เลย เดี๋ยว มันจะทำให้ผิวขาวขึ้น เพราะมันจะใช้สิ่งสกปรกดำๆออกไปผิวมันก็เลยจะขาวขึ้น เนี่ยมันไปฟองน้ำแล้วเนี่ย มันมีสิ่งสกปรกเยอะมาก ถ้าเอาออกอย่างเงี้ยยิ่งช้าเลยดีก็เลยทำแบบนี้เอาเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันแล้วไง เพื่อนๆอยากไปด้วยหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆใครไม่อยากไปก็อยู่บ้าน ถ้าเพื่อนๆใครอยากไปก็บอกแม่ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มาแล้วลิงที่ลิงลิงที่ทำของตก <laughs> ลิงชอบทำของตกอ่ะ แต่ลิงรักทุกคน แต่ลิงจะแต่งหน้าเพื่อให้ความสวยงาม ดูสิตรงนี้ลิงเป็นแผลมาแดงๆอ่ะ เพื่อนเห็นตรงที่มันแดงๆไหม นิ้วกลางตรงนี้ด้วย เห็นไหมมันแดงๆเนี่ยลินรู้สึกเจ็บ มากเมื่อวานอ่ะ ยิ่งกว่าถูสบู่อีก ถูสบู่นี่ยิ่งเจ็บไปกันใหญ่เลย อีกข้างหนึ่ง ถ้าใคร ถ้าใครเป็นแผลวัน ถ้าใคร ถ้าใครเป็นแผลวันเนี้ย ทายาก่อนได้เลยนะ เฉพาะยาเบตาดีน ทาตรงนี้ด้วย ทาตรงพุงด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะอาย มันจะอายนะ หยุดก่อน เห็นแบบนี้ไปก่อนนะ เห็นแบบนี้ไปก่อน เห็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ เห็นไปแบบนี้ไปก่อน มันจะต้องอาย ถ้าทาหลังด้วยก็ดีนะ โอเคไหมคะ นั่นคือพ่อ
ลินคะ พอแล้วลูก
ยังเยอะ
มันยาวเกินก็ไม่มีคนอยากดูนะ
ให้มีสิ
เจ็ดนาที แล้วก็ไม่เห็นอยู่ดีแหละเลยที่ไปทำตรงนั้นน่ะ
นี่ไง มันอายไง
มันอาย ลินอายด้วยเหรอ
ใช่ถ้า
เออ
ถ้าดินยกคุมอย่างเงี้ยมันอาย
อ๋อลินจะอายใช่ไหม
ใช่
ไม่อยากให้คนอื่นเห็นใช่ไหมคะ ดีแล้วค่ะอืม อ่ะพอแล้วก็สวัสดีก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปใหม่ คลิปสั้นๆหลายๆคลิปดีกว่าลูก คลิปเดียวยาวๆไม่มีคนดูหรอกค่ะ อ่ะโอเค แค่นี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอ เดี๋ยวจะขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วนะคะ วิธี วิธีหยุดอะ กดตรงปุ่มตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว เออ นี่ไงคะ